ราคานี้ราคาสุดท้ายแล้วนะฮะ ขายแบบขาดทุนไปเลยก็แล้วกันนะครับ ตัวนี้นะจัดไฟแนนซ์ได้ผ่อนเดือนละ สี่พัน ยกระดับรถยนต์มือสอง โชว์รูมมาตรฐานรถสภาพเกรดพรีเมียม เพราะที่นี่ปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย ถ้าเกิดใครที่กำลังหารถใช้งานในทรงแฮชแบ็กอยู่นะครับ อยากได้แบบปีใหม่ๆหน่อยอะรถดีๆ ไม่ต้องซื้อไปแล้วส้มนะครับ ให้ซื้อคันนี้อันรับประกันได้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะ NISSAN JUKE นะครับ My name is Juke J U K E หนึ่งจุดหก นะฮะ เป็นตัวปี สิบสี่ ใช้งานไปแล้ว หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าโลนะครับสำหรับรถคันนี้เนี่ยจะเป็นสีขาวเดิมนะ ไม่มีชนมาแน่นอนนะครับ มันมันลักษณะเนี่ยมันจะแตกต่างจากตัวรถที่เราเคยเห็นกันมาก่อนหน้านี้นะฮะ ถ้าเกิดอย่างเรามองเนี่ยหรือว่าคนแบบคิดในมุมแบบบูลลี่นะ ก็จะเหมือนกับกบนะสำหรับตัวนี้เขาก็จะเรียกกันว่าเป็นเจ้าชายกบดีๆคันหนึ่งนี่แหละนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยมันเน้นในเรื่องตัวการใช้งานที่แบบเรียบ สบายๆ แล้วก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนกับการใช้งานตัวรถรุ่นนี้มากนะฮะ ไฟหน้านะครับ ลักษณะมันจะอยู่ในส่วนของมุมด้านบนเลยเห็นไหมครับ ส่วนชุดด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นไฟอีกชุดหนึ่งซ้ายขวา แล้วก็กระจังหน้าจะเป็นตัววงรี แล้วก็จะเป็นเส้นโครเมียมนะครับ โลโก้เป็นโครเมียมเหมือนเดิม คราวนี้ให้ดูเครื่องยนต์กันสักนิดหนึ่งครับ กลัวว่าแบบ ผ่อน สี่พัน เนี่ย เครื่องดีหรือเปล่า รถดีหรือเปล่า รถมีปัญหาหรือเปล่า นี่เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังนะครับ แชะเดียวติด เครื่องไม่เยิ้ม เดิมๆ เห็นไหมฮะ ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่ามันผ่อนถูกและเครื่องมันไม่ดีเนี่ย เราก็ไม่ขายอยู่แล้วนะครับ พวกแบตเตอรี่แบตเตอรี่อะไรพวกนี้เราจัดการทำให้ใหม่ทั้งหมด บางทีมันอาจจะยังไม่ได้มีการเปลี่ยนมาเราก็จัดการให้หมดนะครับ ส่วนในเรื่องของการทำความสะอาดเนี่ย พวกคงพวกเครื่องอะไรพวกนี้ดำเนินการจัดการให้ คือรถพวกนี้มันเป็นรถที่ค่อนข้างจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับสำหรับคนที่อยากมีรถใช้ในช่วงกลางปีแบบนี้ มิถุนายนเนี่ยนะฮะก็จะมีรถผ่อนถูกมาให้เลือกหลายคันมาให้เลือกค่อนข้างที่จะเยอะ และจู๊กก็คือหนึ่งในตัวเลือกตรงนั้นนะครับ หนึ่งจุดหก เบนซิน ไม่เคยติดแก๊ส เอ บี เอส มีอยู่หลังตัวกรองอากาศอีกทีหนึ่งนะฮะ ตรงนี้นะครับก่อนส่งมอบอันก็จะมีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ตั้งศูนย์ถ่วงล้อ แล้วก็ระบบไฟทุกจุดนะครับ เช็คให้ใหม่หมดก่อนที่จะมีการส่งถึงมือเจ้าของใหม่ แล้วคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างเป็นตัวด้านข้างเนี่ย มันจะเด่นมาในเรื่องของตัวซุ้มเห็นไหมฮะ เส้นมันจะชัดเจนเลย ซุ้มมันออกค่อนข้างที่จะใหญ่ แล้วก็จะมีในช่วงของซุ้มที่เป็นตัวสีดำด้าน ล้อแม็กตัวนี้มีมาให้นะครับ แล้วก็ยางเปลี่ยนเป็นตัวปี สองพั ยี่สิบสอง ให้แล้วทั้ง สี่ เส้นนะฮะไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มเติมและรถออกไปแล้วสามารถวิ่งใช้งานในชีวิตประจำวันได้เลย แล้วคราวนี้เนี่ยสำหรับอย่างในอีกรูปแบบหนึ่งนั่นก็คือคนที่ไม่ชอบรถอีโคคาร์สำหรับตัวนี้เป็นเครื่องในรุ่นของ B segment เพราะนั้นออกต่างจังวงต่างวัดอะไรพวกนี้สบายๆครับ ในเรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยเราจะมาเอาทดเป็นในแบบเดียวกับตัวรถรุ่นอื่นทั้งหมด มันก็อาจจะเป็นไปไม่ได้ เพราะนั้นตรงนี้มันขึ้นอยู่การใช้งาน แต่ถ้าเกิดอย่างออกต่างจังหวัดตรงนี้ถือว่าการกินหรือการสิ้นเปลืองถือว่าไม่ได้น่าเกลียดจนแบบโอ้ยสูงลิบลิ่วอะไรขนาดนั้นเป็นไปไม่ได้นะครับ แล้วก็มือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถ ด้านซ้ายด้านขวามีเป็นตัวปุ่ม Smart Entry แบบนี้มาให้ คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างรถผ่อน สี่พัน เนี่ยอันจะให้ดูตรงนี้ ของเราเนี่ยเราจะมีการตรวจสอบจากบริษัทนะฮะรถยนต์มือสองที่เขามีความเชี่ยวชาญนะครับ ถึงจะผ่อนถูกเราก็ยินดีที่จะเสียเงินในการตรวจ NISSAN JUKE คันนี้ รถรุ่นนี้ได้ในระดับเกรด A ไม่มีการแท็บหลังไมล์ ไม่มีการจ่ายเงินกันนอกรอบนะครับ อันนี้คือเราเป็นการจ้างเขามา ไม่มีแบบว่าต้องมาตรงมาเตรียม เฮ้ยผมจ่ายให้คุณปกติ ห้าร้อย คันนี้ผมให้คุณพันหนึ่งนะ เพื่อที่จะได้ออกใบเกรด A ให้ผมแบบนี้ เป็นไปไม่ได้ครับ เราไม่ทำอย่างนั้นอยู่แล้วเสียศักดิ์ศรี ส่วนภายในเนี่ยกว้างเลย นั่งสบายๆนะครับ พวงมาลัยมัลติจอทัชสกรีนมีให้แอร์นะ โอ้โห ดูดิ แค่นี้ก็ถือว่าโคตรคุ้มแล้วนะฮะ เป็นออโต้ด้วยกระจกไฟฟงไฟฟ้า แอร์บงแอร์แบ็กครบหมดนะครับ ส่วนในเรื่องของสภาพเบาะเนี่ยจะได้มาเป็นตัวเบาะหนัง คอนโซลไม่มีแตก พวงมาลัยไม่มีลอก หัวเกียร์ไม่มีถลอก แผงข้างประตูทุกอย่างเดิมหมด ฟิล์มก็มีการติดมาแล้วนะครับ ถ้าเกิดซื้อไปแล้วพบว่ารถที่เราให้ผ่อน สี่พัน แบบเนี้ยมีการชนมานะ เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ อีกหนึ่งจุดเด่นของ NISSAN JUKE ก็คือจะเป็นในเรื่องของมือเปิดนะฮะ ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้ นี่เป็นตัวมือเปิดที่เป็นระนาบเดียวกับตัวแผงประตูนะครับ แล้วก็เปิดได้ค่อนข้างที่จะกว้างขึ้นลงโดยสารก็สะดวกสบาย เรามองแบบเนี้ยเราอาจจะคิดว่ามันแคบนะ แต่ตรงนี้อ่านเลื่อนตำแหน่งของเบาะตอนหน้าลงมามันเลยดูรู้สึกว่าแบบแคบ เพราะเราจะให้เห็นในส่วนของคอนโซลแบบชัดเจนมากกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างข้างลงข้างหลังอะไรพวกนี้นั่งได้สบายเลยทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ คราวนี้มาดูด้านท้ายกันหน่อยฮะ มือใหม่หัดขับตรงนี้ทิ้งปัญหากลัวว่าจะขับไม่ถนัดได้เลย เพราะว่าอะไร มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ สอง จุดนะครับ แล้วก็ตัวกล้องมองหลังมีมาให้ เสาอากาศเนี่ยจะเป็นตัวเสาแต่ง เป็นแบบครีบฉลาม แล้วก็ตัวสปอยเลอร์ ไฟเบรกดวงที่ สาม จะอยู่ติดกับด้านบน มันจะเป็นคนละส่วนกับตัวสปอยเลอร์นะฮะ ไม่ได้รวมอยู่ในชิ้นเดียวกัน แล้วก็สำหรับตัวทรงเนี่ยมันจะเป็นแฮชแบ็ก นะครับเราสามารถกดปลดล็อกนะครับหรือว่าล็อกรถนะฮะจากตัวปุ่มที่อยู่ตรงมือเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนในตำแหน่งเบาะตอนที่สองเนี่ยสมมุติว่าอย่างในกรณีที่เราไปซื้อของใช้มันอาจจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าของชิ้นเล็กของชิ้นใหญ่ก็ตามแต่แต่มันต้องการปริมาตรพื้นที่ในการที่จะวางของตรงนี้เบาะสามารถพับได้เป็นแบบหกสิบต่อสี่สิบนะครับแล้วก็ช่องเก็บของด้านใต้อันนี้ก็คือจะเป็นในอีกชุดหนึ่งนะฮะมีเครื่องมงเครื่องไม้มีทุกอย่างมาครบหมดแล้วก็จะเป็นตัวบล็อกนะครับไว้ใส่พวกแบบกับคงกับข้าวอะไรอย่างพวกนี้ก็สามารถที่จะใส่ได้หมดเหมือนกันนะครับส่วนตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างในเรื่องของน้ำมันเนี่ย ก็จะรองรับเป็น อี ยี่สิบ นะครับ เก้าห้าเก้าหนึ่ง อะไรพวกนี้ก็เติมได้แล้วแต่ค่าน้ำมันตอนนั้นมันจะขึ้นอยู่ละลิตรละกี่บาทแค่นั้นเองแล้วแต่คนสะดวกใจเพราะว่าอย่างบางคนก็อาจจะมองว่า เก้าห้า สะอาดกว่าอย่างบางคนก็อาจจะมองว่า เก้าหนึ่ง สะอาดกว่าแต่ถ้าเกิดอย่างบางท่านอาจจะคุ้นชินกับการเติม อี ยี่สิบ ตัวนี้ก็สามารถที่จะเติม อี ยี่สิบ ได้นะครับคราวนี้ราคา สำหรับในช่วงต้นคลิปเราบอกไปแล้วว่าจู๊ก หนึ่งจุดหก คันนี้ผ่อนเพียงแค่ สี่พัน ตลอดสัญญา จู๊กผ่อน สี่พัน ตลอดสัญญาเนี่ยราคามันจะอยู่ที่เท่าไหร่กันแน่ ตัวนี้นะฮะ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันสิบหก อันขายไม่เอาอะไรเลยครับตรงนี้เราคุยกับพี่หนุ่มเราคุยกับเจ้านายแล้วว่าถ้าเกิดเราได้แบบนี้มาแล้วเนี่ยลูกค้าสบายใจและพึงพอใจกับในเรื่องของราคาและเรทผ่อนตัวนี้สามารถที่จะจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะ แล้วก็มีจองออนไลน์จองเข้ามาในบัญชีบริษัทเท่านั้นร้อยเดียวพอนะครับเพราะว่าเราต้องการที่จะขายเราเอามาขายในราคาถูกเราก็อยากให้คุณลูกค้าที่ต้องการลดราคาถูกแล้วก็สภาพดีได้ไล่รถที่ใช้งานแบบดีๆไม่ได้ซื้อไปแล้วซื้อไปซ่อมนะครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยอย่างหนึ่งที่มั่นใจก็คือเราไม่ใช่มิจฉาชีพ เรามีหน้าร้านชัดเจนเรามีโชว์รูมใหญ่เรามีมาตรฐานตามหลักสากลในประเทศของเราตอนนี้นะครับและเรามีการตรวจลงตรวจรถอะไรพวกนี้ให้เรียบร้อยทั้งหมดนะฮะอีกอย่างหนึ่งสำคัญเลยจู๊กถ้าเกิดดีจริงต้องทดลองขับได้นะครับในช่วงวันหยุดธรรมดาหรือว่าอาจจะเป็นเสาร์อาทิตย์ใครที่อยากจะมาทดลองขับ Nissan Juke ตัวนี้ขอเรียนเชิญลองมาทดลองขับดูกันก่อนได้นะครับอย่างที่อันได้มีการบอกถ้าเกิดตอนนี้ยังไม่เชื่อยังไม่มั่นใจอาจจะไม่ดีก็ได้อาจจะพูดเกินจริงก็ได้มาทดลองขับมาดูตัวจริงก่อนนะครับถ้าเกิดมันผ่อนสี่คันและมันเป็นทางเลือกสำหรับคนที่ต้องการลดราคาถูกและก็ต้องการรถที่ดีด้วยอันมีตัวจู๊กคันนี้แนะนำไว้ให้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นสนใจโทรติดต่อเบอร์เดิมได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่ หรือว่า ไลน์ แอดปฏิพัทธ์ออโต้บอกว่าดูคลิปนี้มาตัวนี้อันตัดสินใจเองให้ผ่อน สี่พัน บาทตลอดสัญญาพอจองร้อยเดียวส่งฟรีทั่วประเทศนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ